อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับเป็นเจ้า หงส์นะครับหงส์หรือห่าน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ มันเป็นรถไฟนะครับ สำหรับวิ่งต่อกันนะครับมีแม่แล้วก็ลูกอีก2ตัว ฟึบ เปิดสวิตช์ โอ้ โอ้ หมุนเป็นขบวนรถไฟเลยครับ นี่ครับ โอ้โหน่ารักมากครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดสวิตช์ครับ ตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์ ไทแรนโนซอรัส ปะทะกับเจ้า Kingkong แล้วก็มีปิกาจูมาเต้นด้วย นี่ด็อกสุนัข แล้วก็ elephant ช้าง cow วัว fish ปลา โอเค